จะเป็นยังไงเมื่อมีคนอยากให้ผมเล่นจอมตะกละแต่กลับหาไม่เจอก็เลยเกิดอาการหัวร้อนตามนี้เลยโอ๊ยทำไมถึงไม่เจอจอมตะกละสักทีเนาะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามาดูด้วยนะอยู่ผม Tx class ในเกมนี่ฮะขึ้นปกให้ดูซึ่งเหตุผลที่มาทำคอนเทนต์นี้ก็จะเห็นตามหน้าปกแล้วคือหาคอนเทนต์จอมตะกละตามคอมเมนต์นี้เลยนะซึ่งเขามาคอมเมนต์ประมาณ สองสาม คลิปแล้วเออ ผมก็เลยจะหาเขาให้นะฮะว่ามาดูว่าผมจะเจอจอมตะกละไหมเอาจริงตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยไม่เจอจอมตะกละเลย ซึ่งเป็นตัวที่ผมว่าแบบไม่ค่อยอยากจะทำคอนเทนต์นี้แต่มันยากอ่ะคือมันหายากไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าผมหาเจอบ่อยๆอะจะพยายามนะมันเป็นตัวกลางเนี่ยมันก็เลยแบบ แล้วผมนานๆทีได้เล่นตัวกลางอ่ะว่างๆผมว่าการจัดอันดับหลายๆตาเนี่ยผมจะได้เจอจอมตะกละนะครับถ้าใครพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Tx class เพื่อให้ช่อง Tx class ไปถึง หนึ่งพัน Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ไปเริ่มกันเลยหาจอมตะกละไป จอมตะกละโอ้สายละ
ไม่เคยพลาดสักเบาะแสเดียว
ไปเดี๋ยวเป็นแคนเดลเลย <laughs> แต่ว่ารอบที่สองเราจะได้จอมตะกละไหม มีป่าวะ ผมไม่มีอ่ะ
มีใครเรียกหมอไหม
โอ้ ไม่มีจอมตะกละครับจบเลยไปไปรอบสามเลยดีกว่า มาดูกันว่ารอบที่สาม เราจะได้จอมตะกละไหมกูขอจอมตะกละเถอะจะได้จบยิบเร็วๆจอมตะกละ
มีใครเรียกหมอไหม
โอ้หมออีกแล้วตอนที่กูได้บอกรอบที่กูได้บอก ไปมาดูกันว่าตาที่สี่เราจะได้จอมตะกะหรือเปล่า จอมตะกะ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 เอ้ยจอมตะ ตาที่สี่ไม่ได้ถ้าตาที่ห้าไม่ได้ผมจะพอแล้วนะไปไปตาที่ห้าเลย ตาที่ห้าแล้วนะคนที่อยากผมเล่นจอมตะกะแต่ตาที่ห้าแล้วนะผมไม่รู้เลยมันจะออกไหมผมปะเนี่ย ตาที่ห้าแล้วนะต้องออกแล้วไหมจอมตะกะนายออกไหมเราเถอะ
ฉันล่วงรู้ทุกอย่าง
ผู้ทำนายตาที่ห้าไม่ออกเจริญพร มาตาที่หกแล้วนะ ออกวะ ตัวแฝงมึงออกมาเถอะกูขอร้องเอ้ยไม่ใช่ ตะกะออกมาเถอะนักสืบว่าโคตรชอบเลย
ไม่เคยพลาดสักเบาะแสเดียว
กูท้อแท้ เล่นมาเจ็ดเกมแล้วเนี่ยอย่างที่เจ็ดแล้วมาดูกัน ออกทีเถอะจอมตะกะกูขอร้องออกเหอะออกเหอะ ออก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 
ไม่เคยพลาดสักเบาะแสเดียว
ไป นักสืบไปนักสืบไป เออ
เป็นอะไรอะ
มาเข้าสู่เกมที่แปดมาดูกัน จอมตะกะจะมาไหมจอมตะกะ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 โอ้ my god ไอชิบหายเอ้ย มา มุ่งหน้าสู่เกมที่เก้า จอมตะกะจะออกให้ตูไหม มาเหอะขอร้องขอร้องจอมตะกะ
คุณหนีไปได้นะ
หมอหวี มาไม่ต้องเล่นแม่งแล้วจอมตะกะเนี่ยกูเล่นหมอหวีเลยฆ่าดีกว่าเริ่มหัวร้อนแล้ว
แต่หนีฉันไม่ได้หรอก
โอ้โหสิตาไอ้เก้าตามานี่แบบไม่ได้ฆาตกรเลยอะ ตัวกลางก็ไม่ได้ได้แต่คนดีพอแล้วเบื่อเป็นคนดีแล้วเราจะความแค้นจากที่ไม่ได้จอมตะกะมาไล่ฆ่าคน มึงตาตะคอยดูฉันจะฆ่าให้หมดเลยแค้นจัดเลย มันบทอะไรบ้างดูดิ บท อ่าหมอ โอเค บทปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฆ่าแม่ง กดห้องไฟฟ้าไป ไปกดห้องไฟฟ้าเลยไปราคาให้หมด กดห้องไฟฟ้าต่อไปเราจะปิดโรงอาหารแล้วกัน ไปไปไป ปิดโรงอาหารกับห้องคลัง โอเค เราปิดโรงอาหารห้องคลังแล้ว โอเค เชือดไป เอ้ยโอ้มันเจอม่วงมาไปไรราคาเขียวละ <laughs> แขนจัดตูแก๊สจัดกูเล่นเกมสองคิวเลยไม่ไหวแล้วไม่ความแค้นนี้ ฉันไม่ไหวแล้วนะ ฉันไม่ไหวแล้ว เหนื่อย เอ้ย ย่ากูเปิดไมค์เหรอ อ๋อเปิดไมค์แต่คนไม่ได้ยินเสียงแล้วนะเพราะเราไม่ได้เปิดส่งเสียง <gasps> โอเค ฉันอยู่เครื่องปฏิกรณ์ เจออยู่ที่ไหนเจอศพที่สินใต้ห้องอาวุธฉันฉันอยู่ที่ห้องปฏิกรณ์ฉันอยู่ที่นั่นเนาะ ฉันเป็นหมอสีชมพูเป็นหมอนะโอเคมึงโดนกูแน่ไอ้หมอโดนกูแน่กูแค้นจัดเลยจังหวะเนี้ย จบสกาไม่มาเหรอกูแค้นจัดละกูแค้นจัดเลย มาเหอะ แค้นจัดละ สีฟ้ามีมึงจะตายไม่ได้นะมึงเหนื่อยแล้วไอ้ฟ้า ใช่ตอนนี้มีหมอเพิ่งกดรายงานศพนะเราหมอชุบ มึงตายแน่ไอ้หมอมึงรอกูเลยฆ่าแน่ไอ้หมอไม่ไหวแล้วแค้นจัด แค้นความแค้นนี้มันความแค้นนี้มันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วความแค้น หมอมึงตายแน่เตรียมตัวเลยหมอ อีหมอแค้นจัด เขาน่าจะเอาฟาร์มินว่ะแต่เราไม่อยากให้ฟาร์มินแหละเราข้ามแล้วกันเนาะ อืม อะไรที่ไหน <laughs> สีฟ้าไม่น่าสงสัย นี่มึงนี่มึงตั้งใจให้ตัวเองโดนเหรอ อย่าไม่เอากูที่เกียจฆ่าครึ่งลำ <laughs> กูที่เกียจเหมือนคลิปที่แล้วประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแล้วนะแต่นี้จะมาจากความโมโหที่เราไม่ได้จอมตะกะ ใจเย็นฟามินนะต้องใจเย็นๆนะ อืม ตืดตืดฟาร์มินนะสงสัย เราจะไม่โหวตฟาร์มินเราจะโหวตข้ามแล้วกัน แต่ชมพู่อ่ะต้องไปกูบอกเลยตาหน้าชมพูไปแน่มึงเต็มตัวกูจะเอามึงไปกูแค้นจัดเลยชมพู่อ่ะเฮ้ยไม่ใช่ จอมตะกากูไม่ได้เหรอเดี๋ยวกูไล่ฆ่าครึ่งลำแม่งเลยชิบหายงี้ เฮ้ยไอ้จอมตะกาเสือกไม่มา ไม่ไหวแล้วนะ แต่เพิ่งเป็นตาแรกด้วยที่ได้ฆาตกร หมา จอชมพูอ่ะกูพูดเลย หมอก็หมอเออ หมอก็หมอเฮ้อ แต่ชมพูน่าจะสงสัยเราอะ ชมพูน่าจะอยู่กับเพื่อน เอาไงดีวะอย่าได้ชมพูอะ ถ้าปาดชมพูในที่ที่ที่แบบไอ้นี่จะเป็นไงอะ ครูเยอะเยอะจัด อะไรขึ้น เราต้องเนียนกัน เนียนกันเนียนกันเนียนกัน ลนแล้วนะ ลนจัดแล้วลนจัดแล้ว เราเอาสีชมพูไปแล้วนะ กด โอ ทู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  โอเค เปิด โอ ทู ได้ โอเคเจอรายงานศพชมพู โอเค ชมพูตาเราต้องห่วงอะไรบ้างละห่วงแค่เขาจะเจอเราหรือเปล่า เอา เอาดิ จะฆ่าหมด ไม่กดไปไหวแล้วฉันหัวร้อนจัดแล้วไม่ไหวจริงๆ ฉันตานี้ฉันหัวร้อนมากฉันร้อนจริงๆฉันจะเอาให้หมด อ้าย เอาไงดี ตอนนี้ต่อไปเราจะกด โอ ทู เอ้ยไม่ได้เราจะรีบกด โอ ทู ไม่ได้ เราจะปิดปิดปิดก่อนเพราะว่าถ้าแยกกันไปทีละหนึ่งน่าจะพอไหวอยู่เพราะไงฝ่ายเราชนะแน่ๆอืมคือฝ่ายเราอะชนะแน่ๆตอนนี้ผมเก็บไปสามละ เพื่อนเก็บไปสอง ตอนนี้มีไม่มีในอำเภอมีผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์นี่ยังไม่รู้ว่าตายไปหรือยัง น้ำอำเภอนี้ก็น่า เอาใครเดี๋ยววะตอนนี้ เอาใครก็ได้แต่ตอนนี้เราเริ่มเกมอย่าเพิ่งกด โอ ทู เพราะไงอ่ะเรามีสิทธิชนะแล้วเว้ยเพราะไงกด โอ ทู ตอนไหนเราก็มีสิทธิชนะเราข้ามแล้วกัน ตอนนี้กด โอ ทู ตอนไหนก็คือมีสิทธิชนะคือสิทธิชนะอยู่ฝั่งเราสูงแล้วมาดิไม่มีใครดูเราออกด้วย สิทธิชนะอยู่ฝั่งเราสูงแล้วมา มาฉันไม่ไหวแล้วนะ จะกด โอ ทู ไหม กดไฟฟ้าก่อนแล้วกัน ปิดก่อนเลยปิดประตูก่อนเลยเพื่อยื้อเวลาไปเราจะทำเพื่อยื้อเวลาเท่านั้น ยื้อเวลาสำหรับ โอ ทู ตึดตืดตึดตืดตืดตึด ทีละคนเพื่อน กด โอ ทู ไป เฮ้ยฉันแค้น ตายใส่ขาว ชนะได้ไปก่อน
ชัดเลย
เดี๋ยวสุ่มเหลือไอ้ตาที่สิบห้ากัน
ชัดเล
มาดูกันว่าจะได้ไหมถ้าตาที่สิบไม่ได้คือผมปิดคลิปเลยนะ
ย
เฮ้ย ฉันไม่ต้องซ่อนอีกต่อไปแล้ว
เย้ สีขาวอยู่พอแล้วดิไม่ไหวละเฮ้ยไหนๆก็เอาให้สิบตาเลยเลยกัน อีกสักรอบเผื่อเผื่อได้จำตะกะเผื่อได้จำตะกะไม่ใช่อะไรหรอก ไปอีกสักรอบ เผื่อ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 ทำเพื่อคนดูไง กดสิบตาไปเลยเผื่อได้จอมตะกะ เอาวะจอมตะกะมันต้องมาแหละ
หมิงมีอะไร
มันต้องมาแหละ
หมิงหมีสีเขียว
จอมตะกะมาเหอะ มาหน่อยขอร้อง มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยมามามาโซเกอร์ยิงอย่างหนตั้งตั้งตั้งมือ
ไม่ต้องห่วงไปเพื่อน
อ๋อไม่มีเว้ยกูไม่เล่นแล้วไอ้ชิบหายถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ฉันจะเป็นโล่ให้คุณเอง
subscribe ให้ช่อง Tx class เพื่อให้ช่อง Tx class ไปถึง หนึ่งพัน subscriber ด้วยนะครับแล้วก็หัวเราะด้วยปิดคลิป